สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตามมาดูเยี่ยงปลูกกระเทียมครั้งแรกในออสเตรเลีย อันนี้คือขั้นตอนที่สามแล้วนะคะ ทุกคน ทุกคนถ้าเผื่อใครยังไม่เคยปลูกมาตามกันได้เลยค่ะ เยี่ยงมีกูรูเขาแนะนำมาที่นี่กระเทียมกิโลตั้งเกือบพันนะคะ ทุกคนเราต้องปลูกเองเป็นได้ แต่ลองดูว่ามันจะขึ้นกันได้ไหม มาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่สามก็คือการเตรียมที่เราได้จากเมื่อกี้ค่ะ ขั้นตอนที่สองยังบอกไปแล้วใช่ไหมคะ ก็คือมีเราเพาะได้อย่างนี้แล้วทุกคนเห็นไหมมันมีรากขึ้นมาแล้วเอาออกมาจากตู้เย็น เราก็เอารากฝั่งด้านล่างเนี่ยค่ะ เอาลงล่างนะคะ ลงข้างล่าง แล้วฝั่งนี้อยู่ข้างบนที่หน่อมันขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะ เราอัดเข้าไปเลย ตรงนี้สมมติว่ามีดินนะคะ เดี๋ยวเอ็งจิ้มก่อน เนี่ยจิ้มอย่างนี้ จิ้มรูเข้าไปแล้ว แล้วเราเอาฝั่งรากลงไปเลย ทุกคนลงแล้วก็กลบเลย กลบอย่างนี้เลย อันนี้คือขั้นตอนที่สามแต่วิธีที่เราจะปลูกให้เราไม่งงว่าเราปลูกไปแถวไหนแล้ว เราก็วางไว้อย่างนี้ก่อนเลยทุกคนดู ยังวางอาจจะไม่ตรงนะคะ นี่แถววางไว้ แล้วระหว่างช่องที่เราจะทำแต่ละต้นเนี่ย เราก็ประมาณคืบหนึ่งคืบเนี่ยได้ เนี่ยเห็นไหมคะ คืบหนึ่งเนี่ยยังก็เอาประมาณคืบหนึ่งเนี่ยค่ะ แล้วก็วางเป็นแถวไว้ก่อน เพราะถ้าเราปลูกไปเราอาจจะงงได้ว่า เอ๊ะ เราปลูกไปถึงไหนแล้วนะ ถึงไหนแล้วนะ อันนี้ยังกลบไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ แล้วก็อันที่สองเนี่ยประมาณคืบหนึ่งทุกคนเห็นไหมนี่คืบหนึ่งหญ้าเยอะก็สำหรับดินทุกคนก็เตรียมนะยังที่นี่ยังเอาเขาเรียกดินคอมฟอร์ตที่ก็ผสมเวลาเราเหลือจากการกินการอะไรเอาไปหมักไว้แล้วมันผสมกับปุ๋ย แล้วผสมกับเอ่อน่าจะไม่แน่ใจว่าขี้ม้าหรือขี้วัวนะคะ มีคนช่วยนี่ฝั่งเอารากลงไปข้างล่างนะคะ ทุกคนนี่คืบนี้เมื่อกี้ยังปลูกตรงนี้แล้วยังก็เราก็จิ้มก็ไปอย่างเงี้ยค่ะ เอาไม้หรืออะไรก็ได้ เตรียมไว้ก่อนแล้วเอารากลงไปเลย แล้วก็กลบเลยง่าย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ นี่ ถ้าเราปลูกไปแล้วเราไม่จำเราไม่วางไว้เป็นแถวเนี้ยเรางงได้ทุกคนเลยต้องทำไว้เป็นแถวอย่างนี้ก่อน นี่ทุกคนดู คาดว่าขอให้ยังกินได้หรือว่าให้ขึ้นได้สักสิบต้นเหมือนที่ยังบอกอ่ะก็ดีใจแล้วทุกคน นี่คือเพื่อนสอนไว้นะคะ ถ้าเราซื้อที่นี่กิโลละเจ็ดร้อยเกือบแปดร้อยอะค่ะ ทุกคนแปดร้อยบาทหรือเกือบพันของเงินไทยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาปลูกกันแถวอาจจะไม่ได้ตรงนะ <laughs> ทุกคนลุยเลยค่ะ นี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เอารากลงนะคะ ตอนแรกยัง <laughs> ตอนแรกยังถามน้องตกใจเลยยังจะเอาฝั่งนี้ลง นี่ฝั่งนี้คือที่เราตัดแล้วมันก็ขึ้นยอดมาทุกคนดู แล้วฝั่งนี้ก็คือเอารากลงข้างล่างให้จมมิดไปเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นพอปลูกเสร็จก็เอาน้ำรดน้ำนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบบ่ายโมงแล้ว แต่ที่นี่อากาศหนาวเราก็ปลูกได้นะคะ ทุกคน เมืองไทยก็ปลูกได้ทุกคนลองปลูกตามเอี้ยงกันเลยนะคะ นี่คือขั้นตอนที่สามของการปลูกกระเทียมครั้งแรกในออสเตรเลียของเอี้ยงทุกคน ช่วยส่งกำลังใจขอให้กระเทียมขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวค่อยไปตามกันดูขั้นตอนที่สี่นะคะ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ปลูกกระเทียมก่อนนะคะ